สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ วันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะ แม่เพนก็ มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ เพื่อที่จะมีแนวทางนะคะของสี่เซียน มาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเพื่อได้เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ ก็เป็นจังไดแน่เมื่อวานนี้ ทั้งแนวทางฮานอยลาวพัฒนามีคนหมานบ่จ้าเนาะถ้ามีคนหมานก็ขอเสียงแน่ แต่ว่าลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ หลุดเกือบแทบทุกสำนักเลยเนาะ เข้าแค่ของตาปากน้ำโพ แล้วก็ของแม่ลิ้วเนาะที่จับคู่ให้เข้านะคะ เอฟ ซี แต่วิ่งลูดกามาหลายอาจารย์อยู่เนาะ ส่วนจับคู่ก็หลุดไปค่ะลาวพัฒนา ส่วนวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะคะ เอฟ ซี แม่เพ่นกะให้ เอฟ ซี ทั้งช่องมาเบิ่งตัวเลขผลงานฮานอยของวันที่ เก้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด กันก่อนเนาะ ค่อยไปเอาตัวเลขวันที่ สิบ กันต่อ แม่เพ่นก็ฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ ขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะคะ ส่วนผู้ใดที่ติดตามอาจารย์ใด มักอาจารย์ใดก็คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจทุกท่านเด้อเนาะ ค่ะกลับมาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออก ศูนย์ สอง เออ สอง ศูนย์ หก ล่างออก เก้า หนึ่ง ส่วนฮานอยปกติบนออก สอง หนึ่ง เก้า ล่างออก เจ็ด เก้า ส่วนฮานอย วี ไอ พี บนออก สาม สี่ เก้า ล่างออก ห้า สี่ นะคะ เอฟ ซี อ่ะมาเบิ่งผลงานของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้เนาะ เซียนเชียงใหม่ก็ให้มาวิ่งลูดที่ ศูนย์ กับ สี่ นะคะ เอฟ ซี ตัววิ่งตัวลูดก็เข้าทั้งสองตัวเลยเนาะ จับคู่ให้เข้าชุดรองนะคะ เพิ่นให้มาสี่ห้าเลขออกอยู่ที่ห้าสี่นะคะ เอฟ ซี ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ส่วนของเซียนอุดร ให้มาวิ่งรูดหนึ่งตัวเดียวหนึ่งมานะคะ มาสองฮานอยเนาะก็คือนอยพิเศษและนอยปกติ นะคะ จับคู่ให้บอกเข้านะคะ เลขออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ สองหนึ่งเก้าเนาะ เพิ่นให้เพิ่นเน้นให้สองหนึ่งสองเนี่ยสองหนึ่งอยู่ทั้งหน้าอ่อนเก้าหนึ่งสองสิเนาะเออ เอฟ ซี ค่ะ ของเซียนอุดรก็วิ่งลูดเข้านะคะ ส่วนของเซียนโคราชให้ศูนย์กับเจ็ด ให้ศูนย์กับเจ็ด มาทั้งสองตัวค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ จับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของพี่พหัสให้วิ่งลูดสี่กับหนึ่ง ตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสองตัวเลยเนาะจับคู่เข้าที่ หนึ่งเก้า แล้วหรือว่าเก้าหนึ่งน้อยพิเศษเนาะแล้วก็หนึ่งเก้าน้อยปกติ แล้วก็สี่เก้าน้อย วี ไอ พี นะคะ ของพี่พหัสก็แตกทั้งสามฮานอยเลยเนาะเมื่อวานนี้เนาะ มีผู้ใดมาเนี่ยขอเสียงได้เด้อ ได้ฮานอยไปเสียลาวบ่ค่ะ เอฟ ซี <laughs> เนาะเพราะว่าลาวพัฒนาก็หลุดบ่อยขนาดเลยช่วงนี้ซีเซียนค่ะบ่ค่อยเข้าเนาะ จักเป็นหยัง มาต่อที่ แนวทางของวันที่สิบกันต่อเลยค่ะ เจ้าแรกก็คือของเซียนอุดร วันนี้เซียนอุดรให้วิ่งรูดสามกับสี่จับคู่ที่สามแปด สามเก้า สี่แปด และสี่เก้านะคะ ของเซียนอุดรค่ะ ตรงนี้แม่เพ่นกับบ่หมานเลยซื้อตัวใดก็บ่ถือคือกันค่ะ เอฟ ซี ทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะซื้อตัวใดก็บ่ถือซื้อตัวใดก็บ่ถือ อยู่ที่ดวงเนาะแม่เพ่นก็เลยว่าสิบ่ซื้อล่ะหวยใหญ่แม่เพ่นก็สิบ่ซื้อดอกย้านสิบ่ถูกเพราะว่าคันช่วงใดที่ว่าเป็นแบบนี้แล้วซื้อหยังก็บ่ถูกตลอดเลย คันช่วงดวงดีนะ ซื้อตัวใดก็ถูกเบิดค่ะ หยิบจับของอาจารย์ใดไปซื้อก็ถูกค่ะ เนาะ ส่วนงวดเมื่อวานนี้เซียนอุดรให้วิ่งรูดหนึ่งมาตัวเดียวก็มาเลยสองน้อยเนาะส่วนวันนี้ให้สามกับสี่จับคู่ที่สามแปด สามเก้า สี่แปดและสี่เก้านะคะ ของเซียนโคราชนะคะ วันนี้เซียนโคราชให้วิ่งรูดเน้นแปดรองเก้า จับคู่ชุดเน้นก็คือแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ชุดรองก็เป็นเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่เนาะ ของเซียนโคราชค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ก็ให้เข้าวิ่งรูดอยู่จับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนวันนี้เน้นแปดรองเก้าตัววิ่งตัวรูด จับคู่ชุดเน้นหนึ่งแปดหนึ่ง แปดสองแปดสามแปดสี่ชุดรองเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามและเก้าสี่ค่ะ มา เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอของสองเซียนนะคะ แคปหน้าจอเด้อ ได้แล้วเนาะค่ะได้หรือยังคะ เอฟ ซี ไปต่อกันค่ะ เซียนเชียงใหม่วันนี้ให้มาวิ่งรูดเน้นที่เจ็ด รองหนึ่งเนาะจับคู่ชุดเน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหก เจ็ดแปดเจ็ดเก้าชุดรองก็หนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งแปดและหนึ่งเก้านะคะ ก็จะ งวดเมื่อวานนี้ก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งน้อยเนาะส่วนตัววิ่งตัวรูดก็ศูนย์กับสี่มาทั้งสองตัว วันนี้ วิ่งรูดเด่นที่เจ็ดรองศูนย์เออเด่นที่เจ็ดรองหนึ่งนะคะจับคู่ชุดเน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้า ชุดรองหนึ่งเก้าเออหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ เอฟ ซี ต่อที่ของพี่ประหัสเลยเนาะ วันนี้ ของพี่ประหัสให้วิ่งรูดที่เด่นหนึ่งรองสี่ จับคู่ชุดเน้นหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดชุดรองสี่สาม สี่ห้าสี่เจ็ดแล้วก็สี่แปด เมื่อวานนี้ก็ทำผลงานออกมาได้ทั้งสามฮานอยเลยเนาะวิ่งรูดสี่เน้นสี่รองหนึ่งตัวมาทั้งตัววิ่งตัวรอง แล้วก็ส่วนวันนี้ ให้วิ่งรูดเน้นหนึ่งรองสี่หนึ่งกับสี่เหมือนเดิมแต่ว่าแค่เน้นที่หนึ่งเนาะวันนี้เนาะชุดเน้นจะเป็นหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งแปด ชุดรองก็จะเป็นสี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดแล้วก็สี่แปดนั่นเองค่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอของสองเซียนค่ะ เซียนเชียงใหม่แล้วก็ของพี่ประหัสนะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ เอาวันนี้ก็ขอให้ปังๆทั้งสามฮานอยอีกนะคะ ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยค่ะ สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะคะ แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ